ทุกคนครับ วันนี้ผมมีเรื่องร้อนๆที่ฮ่องกงมาเล่าให้ฟัง ไฟไหม้คร่าชีวิตคนไปแล้ว เก้าสิบสี่ ศพ แล้วรู้ไหมครับว่าตัวการสำคัญที่ทำให้ไฟลามเป็นทุ่งจนคุมไม่อยู่ คือนั่งร้านไม้ไผ่เก่าๆแก่ๆที่ฮ่องกงใช้กันมาเป็นพันปีนี่แหละ บ้าไปแล้วใช่ไหมครับ ฟังต่อเลยครับ เราจะสรุปอัปเดตล่าสุดให้เข้าใจภายในไม่กี่นาที และที่มันสะเทือนใจสุดๆเลยนะคุณผู้ฟัง คือมีนักดับเพลิงฮีโร่คนหนึ่งเสียชีวิตในเหตุการณ์นี้ ทั้งที่เหลืออีกแค่หนึ่งเดือนเดียวเท่านั้น เขากำลังจะแต่งงานกับแฟนสาวที่คบกันมานานถึง สิบ ปี โอ้ย มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เรามาลำดับเหตุการณ์ไปพร้อมๆกันเลยครับ ย้อนกลับไปเมื่อบ่ายวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน เวลาก็ประมาณบ่ายศูนย์โมงตรง ที่อาคารชุด Wang Fuk Court ในเขตไทโปของฮ่องกง คุณผู้ฟังลองนึกภาพตามนะครับ ที่นี่เป็นกลุ่มอาคาร แปด หลัง สูงลิ่วเลย สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสอง ชั้น มีคนอาศัยอยู่เกือบ สองพัน ห้อง แล้วส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุด้วยสิครับ ประเด็นคือตึกกำลังอยู่ระหว่างการซ่อมแซมครั้งใหญ่ แล้วเรื่องมันก็เกิด ต้นเพลิงเนี่ยมันไม่ได้เริ่มจากในห้องพักนะครับ แต่เริ่มจากข้างนอกตัวอาคาร ที่นั่งร้านไม้ไผ่นอกอาคารแรกที่ชื่อวางเชียงเฮาส์ ไฟมันลุกพรึบขึ้นมา แล้วก็ลามอย่างรวดเร็ว ผ่านตะข่ายสีเขียวๆ ที่เอาไว้กันเศษวัสดุก่อสร้าง ซึ่งไอ้ตะข่ายนี่แหละดันเป็นเชื้อเพลิงอย่างดี ประกอบกับลมที่พัดแรงมากๆในวันนั้นทำให้ไฟมันกระโดดข้ามจากตึกหนึ่งไปอีกตึกหนึ่งแล้วก็อีกตึกหนึ่งใช้เวลาแค่ สิบถึงสิบห้า นาทีเท่านั้น ผลคืออะไรนะเหรอครับ อาคาร เจ็ด หลังจากทั้งหมด แปด หลัง ถูกไฟกลืนกินไปทั้งยวงฮึมมันน่ากลัวมากจริงๆ ตัดภาพกลับมาที่สถานการณ์ล่าสุดเลยนะครับ เมื่อเช้านี้เองเวลา สิบโมงสิบแปด นาที ทีมดับเพลิงที่ระดมกำลังกันมากว่า แปดร้อย คน พร้อมรถดับเพลิงอีก หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คัน เพิ่งจะประกาศว่าสามารถควบคุมเพลิงได้ทั้งหมดแล้ว แต่ควันมันยังคุกรุ่นอยู่เลยครับคุณผู้ฟัง ตอนนี้ทีมกู้ภัยกำลังบุกเข้าไปค้นหาในทุกชั้น ทั้งชั้นล่างๆและชั้นบนที่สภาพพังยับเยิน ต้องใช้เครื่องตัดเหล็กงัดประตูเข้าไปทีละห้อง ทีละห้อง เพื่อหาผู้รอดชีวิตที่อาจจะยังติดค้างอยู่ ยอดผู้เสียชีวิตที่ยืนยันแล้วตอนนี้พุ่งไปที่ เก้าสิบสี่ ศพ จากวันแรกที่รายงานแค่ สามสิบหก ศพเองนะ มีผู้บาดเจ็บอีก เจ็ดสิบหก คน ในจำนวนนี้เป็นนักดับเพลิง สิบเอ็ด นาย และที่น่าใจหายที่สุดคือ ยังมีผู้สูญหายอีก สอ ร้อยห้าสิบ คน ซึ่งส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุที่หนีออกมาไม่ทัน เพราะลิฟต์ใช้งานไม่ได้ บันไดหนีไฟก็มืดสนิท มีคนถ่ายคลิป Time Lapse ความยาวแค่ สี่สิบเก้า วินาทีไว้ด้วยนะคุณผู้ฟัง มันเป็นภาพที่ไฟวิ่งไต่ขึ้นไปตามนั่งร้านไม้ไผ่ จากชั้นล่างสุด พรวดเดียวถึงชั้นบนสุด เหมือนเราจุดคบเพลิงยักษ์เลย เห็นแล้วขนลุกซู่ ทีนี้เรามาเจาะลึกที่ตัวเอกของเรื่องในวันนี้กันเลยครับ นั่งร้านไม้ไผ่ หรือที่เขาเรียกกันว่า bamboo scaffolding คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ไอ้โครงสร้างแบบเนี้ยฮ่องกงเขาใช้กันมานานกว่า สองพัน ปีแล้วนะ ตั้งแต่สมัยราชวงศ์ฮั่นนุ่นเลย อ่า มันมีข้อดีคือมันยืดหยุ่น ราคาถูก แล้วก็ทำจากไม้ไผ่ท้องถิ่นทางใต้ของจีน ช่างที่ทำเนี่ยเก่งมากๆ จนได้ฉายาว่าสไปเดอร์แมนหรือมนุษย์
มงมุมเลยทีเดียว ตึกดังๆ อย่าง เอช เอส บี ซี Tower ก็เคยใช้เจ้านี่ในการก่อสร้างมาแล้ว แต่มันก็มีจุดอ่อนร้ายแรงซ่อนอยู่ จากข้อมูลอัปเดตล่าสุดของทีมสืบสวนนะครับ เขาชี้ชัดเลยว่า ไฟมันเริ่มที่นั่งร้านไม้ไผ่นี่แหละ แล้วก็ลามอย่างบ้าคลั่ง ผ่านตะข่ายกันฝุ่นสีเขียว ซึ่งตามสเปคเนี่ยมันควรจะเป็นวัสดุกันไฟ แต่ของที่ใช้อยู่มันไม่ใช่ ซ้ำร้ายดันมีโฟมยาแนวตามขอบหน้าต่างที่ช่างเพิ่งติดตั้งไปใหม่ กลายเป็นเชื้อเพลิงชั้นดีที่นำพาไฟทะลุเข้าไปในตัวอาคารได้ ประกอบกับลมที่แรงบวกกับช่องว่างต่างๆ จากการซ่อมแซมทำให้เศษไม้ไผ่ที่ลุกไหม้ร่วงหล่นลงไปจุดไฟต่อๆกันเป็นทอดๆ ผลลัพธ์คือ ไฟสามารถลุกลามจากชั้นหนึ่งไปอีกชั้นหนึ่งได้ในเวลาแค่ สองถึงสาม นาที แทนที่มันจะไหม้อยู่แค่ชั้นเดียว ภาพล่าสุดตอนนี้คือ โครงของนั่งร้านไม้ไผ่ที่ดำเป็นตอตะโก ยังคงตั้งเด่นอยู่นอกตัวอาคาร ตะข่ายไหม้หายไปหมดแล้ว แต่โครงไม้ไผ่ยังอยู่ เรื่องนี้ทำให้ชาวฮ่องกงเสียงแตกเลยครับคุณผู้ฟัง บางคนก็โกรธมากที่ไปโทษไม้ไผ่ บอกว่ามันคือมรดกทางวัฒนธรรมนะ ไม่ใช่ตัวการหลัก แต่อีกฝั่งเจ้าหน้าที่ก็ออกมายืนยันข้อมูลที่น่าตกใจว่า กรมแรงงานเนี่ยเคยเข้ามาตรวจสอบที่ Wang Fuk Court ถึง สิบหก ครั้งในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมา แล้วก็พบว่าตาข่ายสีเขียวที่ใช้อยู่ไม่ผ่านมาตรฐานการป้องกันไฟ ฮะ ได้ยินไม่ผิดครับ สิบหก ครั้ง แล้วนี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับ ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยมีเหตุไฟไหม้ที่เกี่ยวข้องกับนั่งร้านไม้ไผ่เกิดขึ้นแล้ว สาม ครั้ง และถ้าดูสถิติอุบัติเหตุ มีคนเสียชีวิตจากนั่งร้านประเภทนี้ไปแล้ว ยี่สิบสี่ ราย คุณผู้ฟังเชื่อไหมครับว่า ที่จีนแผ่นดินใหญ่เนี่ยเขาแบนการใช้นั่งร้านไม้ไผ่ไปแล้วตั้งแต่หลายปีก่อน เปลี่ยนไปใช้เหล็กกันหมดแล้ว แต่ที่ฮ่องกงยังคงใช้อยู่ ก็เพราะว่า อืม มันถูกกว่าและยืดหยุ่นกว่า ตอนนี้ท่านจอห์นลี ผู้บริหารสูงสุดของฮ่องกง ได้ประกาศจัดตั้งกองทุนช่วยเหลือเยียวยาผู้ประสบภัย เป็นเงิน สามร้อย ล้านดอลลาร์ฮ่องกง หรือตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ พันสองร้อย ล้านบาท พร้อมกับสั่งเร่งตรวจสอบไซต์งานก่อสร้าง และซ่อมแซมทุกแห่งทั่วเมืองที่ยังใช้นั่งร้านไม้ไผ่อยู่ แล้วก็มีแผนจะเปลี่ยนไปใช้นั่งร้านเหล็กให้ได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ในโครงการของรัฐ แน่นอนว่าเรื่องนี้ก็สร้างความกังวลให้กับกลุ่มช่างฝีมือสไปเดอร์แมนอีกกว่า สี่พัน คนที่อาจจะตกงาน แต่นาทีนี้ข้อเท็จจริงมันชัดเจนครับ ความปลอดภัยเนี่ยมันต้องมากกว่า แต่ในท่ามกลางโศกนาฏกรรมและความมืดมิด ก็ยังมีแสงสว่างของฮีโร่ครับ ผมกำลังพูดถึงคุณโหไวโฮ นักดับเพลิงหนุ่ม วัย สามสิบเจ็ด ปี ที่รับใช้ชาติมานานเกือบ สิบ ปี เขาเสียชีวิตในช่วงบ่ายของวันที่ ยี่สิบหก ขณะที่กำลังบุกเข้าไปช่วยเหลือผู้คนที่ติดอยู่ในล็อบบี้ลิฟต์ ทีมกู้ภัยไปพบเขาล้มหมดสติจากความร้อนที่รุนแรงมาก และเขาก็เสียชีวิตที่โรงพยาบาลในเวลาต่อมา เรื่องที่บีบหัวใจที่สุดคือ เขาเหลือเวลาอีกแค่หนึ่งเดือนเดียวเท่านั้น ก็จะเข้าพิธีแต่งงานกับแฟนสาวที่รักกันมานานถึง สิบ ปี คุณแอนดี้เยือง หัวหน้าหน่วยดับเพลิงของเขา บอกกับนักข่าวด้วยความเศร้าว่า เขาเป็นนักรบผู้กล้าหาญ เพื่อนๆทุกคนเสียใจครับ แม้แต่ท่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีน ก็ยังส่งสารแดงความเสียใจมาถึงครอบครัว
อบครัว ส่วนแฟนสาวของเขาได้โพสต์ข้อความลง ไอ จี ว่า ฮีโร่ของฉันกลับดาวคริปตันไปแล้ว ฉันอยากจะจับมือเธออีกครั้ง สรุปสั้นๆ วันนี้เลยนะครับคุณผู้ฟัง โศกนาฏกรรมไฟไหม้ครั้งใหญ่ที่ฮ่องกง ที่มีนั่งร้านไม้ไผ่เป็นตัวเร่งสำคัญ จนมีผู้เสียชีวิตไปแล้ว เก้าสิบสี่ ศพ มันกำลังสอนบทเรียนราคาแพงกับเราทุกคนว่า บางครั้งความปลอดภัยก็ต้องมากกว่าวัฒนธรรม หรือประเพณีเก่าแก่ เรื่องนี้ยังไม่จบนะครับ ถ้ามีอัปเดตอะไรเพิ่มเติม ผมจะรีบนำมารายงานให้คุณผู้ฟังทราบทันที อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง จะได้รับแจ้งเตือนเวลาที่ผมส่งอัปเดตข่าวใหม่ๆไปให้สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ